สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ กรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
ต้อนรับเข้าสู่เก็บตกเศรษฐกิจนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดีคุณโมไนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับจริงๆไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวหลายวันมาแล้วครับ มีกระแสข่าวมาโดยตลอดถึงเรื่องของการพิจารณาสิทธิประโยชน์ทางภาษีก็คือการลดหย่อนทางภาษีนี่แหละ
อืม
ของ แอล ที เอฟ และก็ อาร์ เอ็ม เอฟ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้นักลงทุนหลายคนโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะถ้าทำแบบนี้เนี่ยเขาเกรงว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้การสนับสนุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้อะไรในการลดหย่อนภาษี และที่สำคัญนะครับการลงทุนของเหล่าบรรดา
ครับ
แอล ที เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาก็จะไปลงทุนกันต่อในกองทุนหุ้นต่างๆ ลงทุนในหุ้นต่างๆ ซึ่งนี่ก็แน่นอนว่าอาจจะส่งผลกระทบ ซึ่งวันนี้ครับเหล่าบรรดาคนที่กำลังสงสัยเรื่องนี้อยู่เนี่ยน่าจะได้คำตอบที่ค่อนข้างจะเริ่มยิ้มออกได้บ้างเล็กน้อยนะครับเมื่อทางประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ครับก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยที่ดูเหมือนว่ากำลังจะหมดอายุลงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เขาก็บอกว่าสำหรับเรื่องนี้ครับตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการพิจารณาเรื่องนี้ซึ่งถ้าเกิดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับระบบการจัดเก็บภาษีเนี่ยต้องการจะเพิ่มรายได้ทางคุณสถิตครับก็มองว่าควรที่จะต้องเจาะช่องโหว่ซึ่งช่องโหว่หนึ่งครับที่เป็นช่องโหว่ที่มีมูลค่าภาษีมหาศาลเลยและเรายังไม่มีการจัดเก็บที่ชัดเจนนั่นก็คือผู้ที่มีรายได้สูงและยังไม่เสียภาษีหรือว่าอยู่นอกระบบภาษีหรือว่าเสียภาษีในอัตราต่ำกว่าที่ควรเพื่อไม่ให้มาตรการต่างๆส่งผลกระทบต่อตลาดทุนไทยในช่วงนี้ที่ยอมรับว่าต้องการความแข็งแกร่งจากเหล่าบรรดานักลงทุนมากกว่าครับ ซึ่งเม็ดเงินลงทุนผ่านกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และก็ แอล ที เอฟ เนี่ยถ้าเกิดมาดูปริมาณเนี่ยถือว่าเยอะมากหลากหลายแสนล้านบาทเลยซึ่งผู้ซื้อกองทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นกลุ่มมนุษย์เงินเดือนเงินเดือนแค่ปานกลางเท่านั้นส่วนหนึ่งก็เป็นการเพิ่มนักลงทุนสถาบันซึ่งจะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับตลาดทุนและถ้าเกิดเม็ดเงินเหล่านี้เนี่ยหลุดหายจากระบบไป ก็อาจจะทำให้ตลาดทุนไทยอ่อนแอและก็ไม่สามารถแข่งขันได้ครับ
คุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์นี่ก็เป็นอดีตปลัดกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นประธานบอร์ดตลาดหลักทรัพย์อยู่แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเพียงแค่ความเห็นของคุณสถิตเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าผู้ที่มีหน้าที่ในการผลักดันเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างภาษีบ้านเราหลักๆก็จะมาจากการศึกษาของทางกระทรวงการคลังส่งเรื่องให้ทางพลอากาศเอกประจินและมีการพิจารณาต่อหลังจากนั้นค่อยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีการเคาะอีกทีหนึ่งแต่แนวคิดเรื่องของการปรับโครงสร้างภาษีโดยเฉพาะการยกเลิกการให้สิทธิในการลดหย่อนทั้ง
ครับ ครับ
แอล ที เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นแนวคิดที่มีมานานพอสมควรแล้วนะฮะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ สี่ถึงห้า ปีก่อนกระทรวงการคลังเองก็เคยเคยมีการเสนอแนวคิดนี้ออกมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีความคาดการณ์กันนะครับแล้วก็มีการประเมินและก็วิเคราะห์กันไปว่าเป็นเพราะว่าการให้สิทธิ์ลดหย่อน แอล ที เอฟ นั้นมันเป็นการไปสร้างช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจากข้อมูลของทางกรมสรรพากรของกระทรวงการคลังเขาไปตรวจสอบมาแล้วเขาพบว่าคนยิ่งรวยเท่าไหร่ยิ่งมีการใช้สิทธิในการลดหย่อนมากขึ้นเท่านั้น
ครับ ครับ
คือคนรวยเนี่ยจะใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนมากกว่าคนจนเป็นพันกว่าเท่าเลยนะครับและ แอล ที เอฟ นี้ก็ถือว่าเป็นการลดหย่อนที่หากมีการไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนแล้วเขาไปพบว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวเลยฮะที่มีการให้สิทธิในการลดหย่อนจากการซื้อกองทุน แอล ที เอฟ ซึ่งเป็นการส่งเสริมตลาดทุนแทนที่จะมีการนำค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นเรื่องของค่าเล่าเรียนของบุตรมาใช้ในการหักลดหย่อนแต่เรากลับไปเน้นการส่งเสริมเฉพาะกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มคนรวยเป็นหลักนั่นเอง
ครับแต่สิทธิประโยชน์ทางภาษีของ แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็จะหมดปี ห้าเก้า ถ้าไม่มีการพิจารณาเพิ่มเติมก็จะหมดไปตามอัตโนมัติ
ครับ
แต่อีกกระแสข่าวหนึ่งครับว่าจะมีการจัดเก็บนะครับ Capital Gain หรือว่ากำไรภาษีจากการขายหุ้น เรื่องนี้เนี่ยความเห็นของคุณสถิตก็มองเหมือนกันว่าก็จริงๆยังไม่ควรที่จะนำมาพิจารณาณตอนนี้ เพราะว่าประเทศอยู่ในช่วงความเชื่อมั่น สร้างความเชื่อมั่น โดยเฉพาะความเชื่อมั่นจากเหล่าบรรดานักลงทุนทั้งไทยและก็ต่างประเทศ ถ้ามีการเก็บภาษีจากกำไรการซื้อขายหุ้นเนี่ยแน่นอนว่าย่อมส่งผลกระทบต่อปริมาณการซื้อขายประจำวันแน่นอนครับ
แหมเจอข่าวนี้เข้าไปนี่คนเล่นหุ้นร้อนหนาวกันทั่วกันเลยนะฮะ
โอ้โหครับ
จากเรื่องของตลาดหุ้นครับพาไปดูเรื่องของพลังงานกันหน่อยครับกับความคืบหน้าในการเปิดสัมปทานแหล่งปิโตรเลียมรอบใหม่นะครับวันนี้ทางอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติครับคุณทรงภพพลจันทร์ก็บอกนะครับว่าตอนนี้จะมีการเสนอเรื่องของการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ครับซึ่งเป็นรอบใหม่ให้กับทางคณะกรรมการปิโตรเลียมได้มีการพิจารณาในเดือนกรกฎาคมนี้โดยเขาบอกนะครับว่าหลังจากนั้นหากได้รับความเห็นชอบแล้วจะเสนอให้ทางพลอากาศเอกประจินได้พิจารณาอนุมัติเพื่อให้เปิดประมูลต่อไป ถามว่าแหล่งปิโตรเลียมรอบใหม่นี้เนี่ยนะครับจะไปอยู่ตรงจุดไหนอย่างไรแบ่งเป็น ยี่สิบเก้า แปลงด้วยกันครับสำหรับแปลงสัมปทาน สิบเจ็ด แปลงจะไปอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีก หก แปลงอยู่พื้นที่อ่าวไทยและสุดท้ายที่เหลืออีก หก แปลงครับจะอยู่ในพื้นที่ภาคกลางรอบใหม่นี้ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแปลงสัมปทานที่เปิดให้กับภาคเอกชนไปสำรวจมาแล้วแต่ยังไม่ได้มีการขุดค้นพบปิโตรเลียมครับจึงอาจต้องมีการลดเงื่อนไขบางอย่างในการสำรวจแล้วก็ขุดเจาะเพื่อเป็นการจูงใจให้กับภาคเอกชนเข้าร่วมในการประมูลแหล่งปิโตรเลียมแหล่งใหม่และขณะเดียวกันอาจต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการเก็บค่าภาคหลวงกับระบบเจรจาแบ่งการแบ่งปันการผลิตด้วยนะครับเนื่องจากการผลิตช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าในรอบหลังๆตั้งแต่รอบที่ สิบแปด ถึงรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ของการเปิดสัมปทานแหล่งปิโตรเลียมใหม่เขาไม่ค่อยพบเรื่องของแหล่งธรรมชาติสักเท่าไหร่นะครับถือว่าพบน้อยมากเพราะฉะนั้นหากมีการแบ่งปันผลผลิตก็อาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่กับสถานการณ์ในปัจจุบันครับ
ครับ มาต่อกันที่เรื่องของ ซี จี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากซี
ครับ
จี ย่อมาจาก Corporate Governance นะครับ หมายถึงการดูแลกิจการให้มีความโปร่งใส หรือเรียกกันว่าบรรษัทภิบาล ไม่ว่าจะเป็นการโปร่งใสการดูแลพนักงานที่ดีซื่อสัตย์ต่อส่วนรวมสังคมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อเหล่าบรรดาผู้ถือหุ้น
อืม
ซึ่งทาง ไอ โอ ดี นะครับในฐานะที่เป็นสถาบันกรรมการกรรมการบริษัทไทยเนี่ยก็มีการจัดการสำรวจผลอันดับมากมาย ไม่ใช่ซี
ครับ
จี ของแค่บริษัทในประเทศไทยอย่างเดียว แต่เขาเป็นการวัด ซี จี ของประเทศในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งก็มีข่าวดีครับว่าคะแนนของ ซี จี ของบริษัทไทยเนี่ยของเหล่าบรรดาบริษัทจัดอันดับ บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์จดทะเบียนร้อยอันดับแรกของไทยเนี่ยกลับกลายไปว่าได้อันดับที่หนึ่งนะครับในของภูมิภาคอาเซียน
โอ้โห
นี่ครับตามตัวเลขที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยครับของประเทศไทยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสามเก้า ในขณะที่รองลงมาครับเป็นมาเลเซียนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเก้า ตามมาด้วยสิงคโปร์ติดติดกับมาเลเลย เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกแปด ซึ่งถ้าเกิดเราดูตัวเลขการเปลี่ยนแปลงนะครับเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ได้รับความชื่นชมมากที่สุดกลับกลายเป็นสิงคโปร์เพราะว่าเพิ่มขึ้นถึง สิบหกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สามอันดับแรกเนี่ยไทยถือว่าขึ้นน้อยที่สุดเราย้อนกลับไปดูครับว่าถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว แล้วก็เปรียบเทียบกับชาติต่างๆเนี่ยในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเราจะเห็นกราฟเลยครับสีแดงนี่ของปีนี้สีน้ำเงินที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นของปีที่ผ่านมาด้านบนก็เป็นธงชาติต่างๆนะครับจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของภูมิภาคอาเซียนก็เพิ่มขึ้นนะครับมาเป็น หกสิบสี่จุดศูนย์สอง นะครับที่เราเห็นอยู่ด้านซ้ายนะครับในขณะที่เพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบสามจุดหกหก ครับส่วนทางด้านประเทศไทยครับเป็นตัวแดงอยู่ด้านนั้นครับเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว หกสิบเจ็ดจุดหกหก มาเป็น เจ็ดสิบห้าจุดสามเก้า นะครับแล้วก็ไล่เรียงมาตามอันดับส่วนการจัดอันดับครับเขาก็จะนำเอ่อหนึ่งร้อยบริษัทนะครับเอ่อที่มี Market Cap สูงที่สุดของประเทศไทยเข้ามาจัดอันดับกัน
ครับ
ซึ่งก็จะมีการแบ่งแยกมากมายแบ่งกลุ่มมากมายสำหรับกลุ่มแรกเนี่ยที่เขามีการจัดอันดับแล้วเขาก็ให้รางวัลเลยก็คือเป็นบริษัทที่มีคะแนนตั้งแต่ เก้าสิบ สูงขึ้นไปจนทะลุร้อยออกมารายชื่อของบริษัทครับที่มีการจัดอันดับนะครับอยู่ในช่วง เก้าสิบ คะแนนเพิ่มขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นอย่าง เอ โอ ที ครับ ท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะครับอย่างบางจากขออภัยตัวเลขนิดนึงนะครับบางจากอย่างกรุงเทพประกันภัย ซี พี เอ็น Central พัฒนา ไอ อาร์ พี ซี นะครับธนาคารกสิกร อสมท Precious Shipping ปตท ปตทสผ พี ที ที จี ซี สามารถ เอส ซี เอส นะครับ เอส ซี บี สุภาลัย ทิสโก้ และก็ไทยออยล์ครับ
ครับ เรื่องของ ซี จี เนี่ยนะครับเขาแบ่งเกณฑ์ในการให้คะแนนเป็น ห้า หมวดนะครับ
ครับ
คือหมวดสิทธิผู้ถือหุ้น การดูแลผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียม บทบาทของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การเปิดเผยข้อมูลความโปร่งใส รวมไปถึงหมวดสุดท้ายครับ เป็นหมวดความรับผิดชอบของคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดนะฮะ
ครับ
คือในส่วนของบริษัทไทยเนี่ยปรากฏว่าคะแนนดำโหน่งมาในส่วนของหมวดสิทธิของผู้ถือหุ้น และก็การดูแลผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียม แต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่าถ้าเป็นมุมผู้ถือหุ้นเนี่ยเห็นคะแนนแบบนี้คงชอบนะฮะ
ครับ
ที่แต่ละบจของบ้านเราเนี่ยให้ความสำคัญกับผู้ถือหุ้น
โอ้ดูแลดีมาก
ดูแลดีเหลือเกิน แต่ว่าในส่วนของบุคคลภายนอกที่อาจจะไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท
ครับ
สิ่งที่อยากจะเห็นเนี่ยคืออยากจะเห็นคะแนนในหมวดของบทบาทของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมไปถึงการเปิดเผยข้อมูลและความโปร่งใส ที่อยากจะให้นำโด่งหมวดอื่นๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะลองไปเปรียบเทียบอย่างทางประเทศสิงคโปร์เนี่ยปรากฏว่าหมวดที่เขาทำได้ดีที่สุดฮะก็คือหมวดของการเปิดเผยข้อมูลและก็ความโปร่งใสนี่แหละ
โอ้โหถ้าเกิดเรามีการพัฒนาการเปิดเผยข้อมูลแล้วก็ความโปร่งใสมากกว่านี้ปีหน้า ไม่น่าจะพลาดแชมป์ต่อเนื่องแน่นอน
ใช่ครับ ช่วงนี้นะครับไปติดตามประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในรอบวันกันต่อครับ
ผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์วิชัยจิราธิยุทธคาด ผลิตรถยนต์ในปีนี้จะปรับตัวลดลง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากเป้าการผลิตที่ สองจุดสี่ห้า ล้านคัน เพราะช่วงต้นปีที่ผ่านมาผู้ประกอบการชะลอการผลิตจากปัญหาความไม่สงบทางการเมือง รวมถึงหมดโครงการรถคันแรกแล้ว แต่คาดว่าการผลิตรถยนต์ในช่วงครึ่งปีหลังน่าจะฟื้นตัวดีขึ้น หลังจากสถานการณ์ต่างๆเริ่มคลี่คลาย อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม อัญชกาศรีบุญเรือง เร่งยกระดับความสามารถ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม สมุทรสาคร และชลบุรี ให้เป็นฐานการผลิตสำคัญของประเทศ รองรับเปิด เอ อี ซี ชี้จุดเด่นใกล้เมืองหลวงและท่าเรือ ด้านสมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มองปัญหาการเมืองที่ผ่านมากระทบลูกค้าขาดความเชื่อมั่นสั่งสินค้าจากไทย บริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี จัดงานเปิดตัวรถยนต์ เอ็ม จี ซิกซ์ อย่างเป็นทางการ วางตำแหน่งสินค้าระดับท็อปของรถกลุ่มคอมแพค มีให้เลือกทั้งตัวถังซีดาน และฟาสต์แบ็ก ห้า ประตู เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร และ หนึ่งจุดแปด ลิตรเทอร์โบ เน้นสมรรถนะ การควบคุมรถ การออกแบบ และความปลอดภัย ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ครบรอบ สิบห้า ปีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ในการทำหน้าที่เป็นแหล่งระดมทุนเพื่อเสริมสร้างและขยายโอกาสทางธุรกิจ ให้แก่ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก ให้เติบโตอย่างแข็งแกร่ง โดยตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา มีบริษัทเข้ามาจดทะเบียนแล้ว หนึ่งร้อยสิบห้า บริษัท รวมมูลค่าระดมทุนกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ปัจจุบัน เอ็ม เอ ไอ มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด รวมกว่า สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ล่าสุดจัดงาน เอ็ม เอ ไอ Forum สองพันสิบสี่ มหกรรมรวมพลังคน เอ็ม เอ ไอ ขึ้นเป็นครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์สิริกิติ์
เอาละครับ นี่ก็คือทั้งหมดของเก็บตกเศรษฐกิจประจำวันนี้นะครับ ในช่วงหน้าเรดาร์อากาศกับคุณองค์กฎ
ใช่ครับ พักกันก่อนสักครู่ครับ